สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อสิทธิวินายกะค่ะ หรือสิทธิวินายกา ซึ่งเป็นอวตารปางที่สองขององค์พระพิฆเนศ
ครับผม
ปางนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะคะ ท่านเป็นผู้ประทานพรด้านความสำเร็จ หรือที่เรียกว่าสิทธิ แล้วก็ปัญญาหรือพุทธิ แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ เป็นความสำเร็จที่เอ่อตั้งอยู่บนความถูกต้องชอบธรรมหรือธรรมะด้วยค่ะ
ใช่ครับ คือเรื่องราวมันเหมือนต่อเนื่องมาจากยุคของปางแรกปางโมเรศวรนะครับ ที่ท่านเน้นทำลายความเย่อหยิ่งไป พอหมดยุคนั้นไปจักรวาลก็เหมือนจะสงบแป๊บหนึ่ง แต่อ้าวกลับเกิดปัญหาอีกแบบขึ้นมาแทน
ปัญหาอะไรเหรอคะ
ปัญหาเรื่องความไม่สมดุลเหมือนกันครับ แต่คราวนี้เป็นเรื่องความไม่รู้ หรืออาจจะเรียกว่าความหลงลืมในปัญญาที่แท้จริงมากกว่า
อ๋อ หมายความว่าพอหมดปัญหาเรื่องอีโก้เรื่องความทะนงตน ก็มาติดเรื่องความไม่เข้าใจแก่นแท้แทน อย่างนั้นเหรอคะ ฟังดูเอ่อลึกไปอีกแบบนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วที่น่าสนใจคือ ปัญหาเนี้ยไม่ได้เกิดแค่กับมนุษย์เรานะ ในตำนานเนี่ย แม้แต่เหล่าเทพเองนะครับ ก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน
อ้าว เทพก็เป็นเหรอคะ
ครับ คือท่านก็ทำพิธีกรรมตามหน้าที่ไปนะครับ แต่ว่าจิตใจมันเหมือนหลงลืมไป ขาดความตระหนักรู้ในกฎแห่งกรรมจริง ๆ ขาดการฝึกฝนจิตใจที่แบบลึกซึ้งพอ
แล้วผลคือยังไงคะ
ผลก็คือ สิทธิหรือความสำเร็จที่เคยทำได้ง่าย ๆนะครับ มันเริ่มติดขัด มันไม่สำเร็จผลเหมือนเดิม นี่แหละครับจุดที่น่าสนใจ มันไม่ใช่แค่ขาดความรู้เฉยๆ แต่การกระทำที่ไม่เชื่อมโยงกับความเข้าใจ แล้วก็ศรัทธาที่ถูกต้องด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นแสดงว่าหัวใจสำคัญที่เราจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นวันนี้ ก็คือการทำความเข้าใจว่า ความรู้กับความศรัทธาเนี่ย มันต้องไปด้วยกันยังไง ถึงจะกลายเป็นพลังนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง หรือสิทธิอย่างที่ปางสิทธวินายกะท่านเป็นตัวแทนนี่เองนะคะ
ใช่เลยครับ แก่นมันอยู่ตรงนี้เลย
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของปางสิทธวินายกะกันก่อนเลย ตอนที่เหล่าเทพเริ่มเอ่อเจอปัญหาทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ครับ ก็ตามเรื่องเล่าพอเหล่าเทพทำอะไรไม่สำเร็จเหมือนเดิม เพราะว่าขาดความเข้าใจในแก่นแท้ พิธีกรรมมันกลายเป็นแค่เปลือกนอกไปแล้ว ก็เกิดความวุ่นวาย ขาดสมดุลไปหมด ทีนี้องค์พระวิษณุซึ่งท่านเป็นเทพผู้ธำรงรักษาโลกและธรรมะอยู่แล้วเนี่ย ท่านก็ทรงตระหนักถึงปัญหานี้
ค่ะ ท่านเห็นว่ามันเกิดจากความพร่องในปัญญา
ใช่ครับ ความเข้าใจที่ถูกต้องมันหายไป พระองค์ก็เลยทรงเข้าฌานสมาบัติแบบลึกซึ้งมากๆ เพื่อระลึกถึงองค์พระพิฆเนศเลย เทพแห่งปัญญาและการขจัดอุปสรรคทั้งปวง แล้วก็ทรงตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ มีบันทึกคำอธิษฐานไว้ด้วยนะครับ ประมาณว่า
ครับผม
โอ้คณปติผู้เป็นปฐมแห่งการเริ่มต้นทั้งปวง โปรดประทานปัญญาแก่ข้าพระองค์ เพื่อให้สามารถค้ำจุนธรรมะให้กลับคืนสู่ความสมดุลอีกครั้ง อะไรแบบนี้ครับ ครับ แล้วด้วยพลังจิตอธิษฐานที่แน่วแน่มากๆของพระวิษณุเนี่ยแหละครับ องค์พระพิฆเนศก็เลยทรงเมตตาอวตารลงมาในรูปกายที่เป็นเอกลักษณ์เลย คือปางสิทธวินายกะนี้เองครับ
ค่ะ
การปรากฏพระองค์ครั้งนี้ก็คือว่าพิเศษมากๆ ท่านมาในรูปกายสีทองอร่ามเลยนะครับ เปล่งประกายเจิดจ้าเหมือนเป็นแสงแห่งปัญญาที่จับต้องได้จริง ๆ ประทับนั่งสง่างามมากบนดอกบัวที่บานเต็มที่เลย
ที่ไหนคะ
ที่ริมขังแม่น้ำผีมะครับ สถานที่นี้สำคัญมากนะ เพราะปัจจุบันก็คือที่ตั้งของเทวสถานสิทธเตก ในรัฐมหาราชตระประเทศอินเดีย
อ๋อ สิทธเตก
ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน แปด เทวสถานพระพิฆเนศที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หรือที่เรารู้จักกันในชื่ออัสตวินายกะนั่นแหละครับ
อ๋อ ที่เรียกว่าอัศตวินายักษ์คือหนึ่งในแปดสถานที่สำคัญนี่เอง กายสีทองประทับบนดอกบัวริมแม่น้ำ ฟังแล้วจินตนาการตาม โห คงเป็นภาพที่ทั้งสวยทั้งมีพลังมากๆเลยนะคะ แล้วพอพระองค์ปรากฏกาย เหล่าเทพที่กำลังสับสนวุ่นวายกันอยู่นี่ ท่านเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มีค่ะ มีบันทึกไว้แล้วเป็นภาพที่แบบน่าทึ่งมาก เขาเล่าว่าเหล่าเทพไม่ได้เห็นแค่รูปกายภายนอกสีทองอารามเท่านั้นนะคะ แต่พวกท่านสัมผัสได้ถึงความเป็นศูนย์รวมของจักรวาลทั้งหมดเลย ที่ปรากฏอยู่ในพระวรกายของสิทธิวินัยยักษ์ เหมือนท่านย่อจักรวาลมาให้เห็นตรงหน้าเลย
โห ยังไงครับ
อย่างเช่น เห็นคัมภีร์พระเวท ซึ่งเป็นเหมือนขุมทรัพย์ความรู้สูงสุดเลย ส่องสว่างอยู่ในงวงของพระองค์ แล้วก็เห็นดวงดาวนับล้านล้านดวง โคจรระยิบระยับอยู่ในพระมงกุฎ แล้วที่แบบน่าขนลุกนิดๆ คือได้ยินเสียงโอม เสียงต้นกำเนิดของทุกสิ่ง สั่นสะเทือนออกมาพร้อมกับทุกลมหายใจเข้าออกของท่านเลยค่ะ
อืม
มันเป็นประสบการณ์ที่คงเปลี่ยนมุมมองเหล่าเทพไปเลยนะคะทำให้รู้เลยว่านี่แหละปัญญาที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความรู้ผิวเผิน ใช่ครับ เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่า ปัญญาที่แท้จริงมันยิ่งใหญ่ มันครอบคลุมทุกอย่างจริง ๆ แล้วนอกจากการปรากฏพระองค์ที่น่าตื่นตาแบบนั้นแล้ว สิทธิวินายกะยังได้ประทานคำสอนสำคัญออกมาด้วย เหมือนเป็นการประกาศสัจธรรม เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเลยครับ
ท่านสอนว่าอะไรคะ
พระองค์ตรัสประมาณว่านะครับ ผู้ใดก็ตามที่บูชาเราด้วยจิตที่ตั้งมั่นแน่วแน่ และก็ด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์จริง ๆ ผู้นั้นแหละจะบรรลุถึงสิทธิหรือความสำเร็จที่แท้จริงได้
อืม
แต่ความสำเร็จนั้นน่ะไม่ได้มาจากอำนาจภายนอก หรือแค่การทำพิธีตามๆกันไปนะ แต่ต้องเกิดจากความลงตัว หรือความสมดุลระหว่างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง กับการยอมรับนอบน้อมต่อปัญญาอันสูงส่งนั้น
โอ้โห
คำประกาศนี้สำคัญมากครับ เพราะชี้ทางสว่างเลยว่า ต้องมีทั้งรู้คือปัญญา และน้อมรับด้วยศรัทธาควบคู่กันไป
ชัดเจนเลยค่ะ เน้นที่คุณภาพข้างในใจเราจริง ๆ คือต้องมีทั้งความเข้าใจ หรือปัญญาและความเชื่อมั่นที่ถูกต้องคือศรัทธา ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป หรือใช้แต่อำนาจอย่างเดียว ทีนี้ในเรื่องเล่าก็เหมือนมีบททดสอบคำสอนนี้ด้วยใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับพระวิษณุต้องไปสู้กับอสูร
ถูกต้องครับ เหมือนเป็นการสาธิตให้เห็นภาพเลยว่าหลักการนี้มัน work ยังไง ก็มีเหตุการณ์ที่พระวิษณุต้องไปเผชิญหน้ากับอสูรสองพี่น้องที่แบบร้ายกาจมากชื่อมัทุกับไก่ตะพะ
ครับ อสูรคู่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวร้ายธรรมดานะครับ แต่เป็นสัญลักษณ์แทนกิเลสสำคัญสองอย่างเลย ที่มันคอยขวางทางเราอยู่
กิเลสอะไรคะ
มัทุเนี่ยแทนความลุ่มหลงมัวเมา ในรูป รส กลิ่น เสียงสัมผัส ความสุขทางโลกต่างๆ ส่วนไก่ตะพะนี่ก็ตัวร้ายเลย คือแทนความขี้เกียจ ความเฉื่อยชา ไม่อยากทำดี ไม่อยากพัฒนาตัวเอง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นอุปสรรคใหญ่ของทุกคนเลยนะเนี่ย ใช่ครับ แต่จุดที่น่าสนใจและเป็นหัวใจสำคัญของการสู้ครั้งนี้ อยู่ตรงขั้นตอนก่อนสู้ครับ คือก่อนที่พระวิษณุจะออกไปสู้กับมัทุไก่ทพะเนี่ย ท่านไม่ได้พึ่งแค่กำลังฤทธิ์ของตัวเองอย่างเดียวนะครับ
ท่านทำยังไงคะ
ท่านน้อมระลึกถึงองค์สิทธวินายกะ ด้วยความศรัทธาอย่างสุดซึ้งเลย และก็ด้วยจิตที่ตั้งมั่นในปัญญาที่เพิ่งได้รับมา ผลลัพธ์มันน่าทึ่งมากครับ
ยังไงคะ เล่าเลยค่ะ
คือพลังของการระลึกถึงปัญญาและความศรัทธานี้เองครับ มันทำให้มายา หรือภาพลวงตาต่างๆ ที่อสูรสองตัวนี้สร้างขึ้นมาหลอกล่อ ให้พระวิษณุสับสน หลงทางหรือท้อถอยเนี่ย มันสลายหายไปหมดเลยครับ
โห แค่ระลึกถึงเหรอคะ
ครับ พอภาพลวงตามันหายไป พระวิษณุก็มองเห็นสถานการณ์ตามความเป็นจริงเลย จัดการกับอสูรสองตัวนี้ได้ง่ายกว่าที่คิดไว้มาก เรียกว่าชนะได้โดยแทบไม่ต้องออกแรงหนักเลยครับ
โอ้โห นี่มันพิสูจน์คำสอนแบบเห็นภาพชัดๆเลยนะคะ แสดงว่าการกระทำอะไรก็ตาม ถ้าเราทำไปโดยขาดสติ ขาดความเข้าใจ หรือขาดศรัทธาในสิ่งดีๆ ถึงจะพยายามใช้กำลังหรือสมองแค่ไหน ก็อาจจะติดขัด หลงไปกับภาพลวงหรือมายาที่กิเลสมันสร้างขึ้นมา
ครับผม แต่พอเราเริ่มต้นด้วยการตั้งสติระลึกถึงปัญญา น้อมนำศรัทธาที่ถูกต้องเข้ามา อุปสรรคที่ดูเหมือนใหญ่โตอย่างอสูรมายาพวกนั้น ก็อาจจะคลี่คลายหรือสลายไปได้ง่ายกว่าที่เราคิด นี่คือพลังของความสมดุลระหว่างปัญญากับศรัทธานั่นเอง
ใช่แล้วครับ เหตุการณ์นี้ตอกย้ำเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือทางธรรม ถ้าอยากสำเร็จแบบยั่งยืนและถูกต้องจริง ๆ นะครับ ต้องเริ่มด้วยการตั้งหลักที่ปัญญาและความศรัทธาที่ถูกต้องเสมอ การอัญเชิญพลังพระพิฆเนศอย่างในที่นี้คือปางสิทธวินายกะ ก่อนเริ่มทำอะไร จึงไม่ใช่แค่ธรรมเนียม แต่มันเป็นกระบวนการตั้งต้นที่สำคัญ เพื่อให้ปัญญานำทาง แล้วก็ให้ศรัทธาช่วยรักษาทิศทางไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงครับ
เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ พอเราเห็นทั้งเรื่องราวคำสอน แล้วก็บทพิสูจน์แล้ว เอาละ ทีนี้เรามาลองแกะดูความหมายเชิงสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในรูปกาย หรือลักษณะของปางสิทธวินายกะกันดีกว่าครับ น่าจะมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่ไม่น้อยเลยครับ
ได้เลยครับ เริ่มจากสิ่งที่เห็นชัดๆเลยคือ อาสนะดอกบัว ที่ท่านประทับ ดอกบัวนี้เราคุ้นกันดีในทางศาสนาอยู่แล้วใช่ไหมคะ ในบริบทนี้มันมีความหมายยังไงบ้างคะ
ดอกบัวนี่สัญลักษณ์ทรงพลังมากครับสำหรับสิทธวินายกะ การประทับบนดอกบัวก็หมายถึง ปัญญาที่ผลิบานขึ้นมาจากความบริสุทธิ์ แล้วก็ความสงบนิ่งในใจ เหมือนดอกบัวที่เกิดในโคลนตมนะครับ แต่ก็ชูดอกขึ้นมาเหนือน้ำได้สะอาดบริสุทธิ์ไม่แปดเปื้อน
อืม
มันสื่อว่าปัญญาที่แท้จริงเนี่ยจะเกิดได้ดีในจิตที่สงบและบริสุทธิ์ นอกจากนี้ในทางโหราศาสตร์พระเวทนะครับ ดอกบัวยังเชื่อมกับพลังงานของดาวพฤหัสบดี หรือคุรุ ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของปัญญา ความรู้ คุณธรรม ความเมตตาครับ
อ๋อ เชื่อมกับดาวพฤหัสด้วย แล้วรัศมีสีทองที่เปล่งออกมาจากพระวรกายล่ะคะ สีทองนี้มีความหมายพิเศษไหมคะ หรือแค่แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์เฉย
ไม่ใช่แค่ความสวยงามหรือศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปครับ สีทองอารามเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของแสงแห่งปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์โดยตรงเลย แสงสว่างนี้ทำหน้าที่ขจัดความมืดมนก็คืออวิชชา หรือความไม่รู้นั่นเอง เปรียบเหมือนแสงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่น ให้ทุกสิ่งงอกงามนะครับ แสงสีทองจากสิทธวินายากะก็แทนการขยายตัวทางจิตวิญญาณ การเพิ่มพูนคุณงามความดี และก็สภาวะแห่งการรู้แจ้งเห็นจริงครับผม
ค่ะ แล้วท่าทางของพระหัตถ์ล่ะคะ เห็นในรูปวาดมักจะมีท่าประทานพรหรือวรธรรมมุตราอยู่ด้วย ท่านี้มีความหมายเฉพาะเจาะจงยังไงในปางนี้คะ
ท่าวรธรรมมุตราหรือท่าประทานพรที่แบงหงายฝ่ามือออกยื่นไปข้างหน้าหน่อยนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์สากลของการให้การอำนวยพรอยู่แล้ว แต่ถ้ามองลึกๆในเชิงพลังงานและโหราศาสตร์นะ ท่านี้ยังสื่อถึงความเชี่ยวชาญ และความสำเร็จสมบูรณ์ในสิ่งที่ทำหรือให้ด้วย
อ๋อ
ที่น่าสนใจคือท่านี้เหมือนการประสานพลังงานของดาวพฤหัสบดี คือคุรุ ปัญญา คุณธรรม เป้าหมายสูงส่ง กับพลังงานของดาวพุธ ปัญญาด้านการสื่อสาร ความเข้าใจ การปรับใช้ ความคล่องแคล่ว เข้าด้วยกัน
โห รวมพลังสองดาวแห่งปัญญาเลย
ครับ ทำให้พรที่ประทานเนี่ยเป็นพรที่สมบูรณ์ คือมีทั้งความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีความสามารถที่จะนำไปปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จได้จริง ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ และสุดท้ายชัยชนะของพระวิษณุเหนืออสูรมทุไก่ตะพะที่เราคุยกันไปแล้ว เหตุการณ์นี้เองก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ชัยชนะครั้งนั้นไม่ใช่แค่เรื่องปราบอสูรธรรมดา แต่มันสอนบทเรียนสำคัญว่า ความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนเนี่ย มันไม่ได้มาจากการดิ้นรนสู้ด้วยอัตตา หรือความทะนงตนอย่างเดียว แต่มักจะเกิดขึ้นเมื่อมีการยอมจำนนต่อปัญญาที่สูงส่งกว่า หรือการน้อมรับสัจธรรมเข้ามาในใจ
อืม
พอพระวิษณุ ยอม ระลึกถึงและพึ่ง
จนแล้วยิ่งเห็นความเชื่อมโยงนะคะ สัญลักษณ์แต่ละอย่างไม่ได้แยกกันเลย แต่ทำงานร่วมกันเพื่อสื่อถึงแก่นเดียวกัน คือความสมดุลระหว่างปัญญาศรัทธา และการกระทำที่ถูกต้อง
ใช่เลยครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ตรงนี้คือ ถ้าเรามองลึกลงไปในมุมโหราศาสตร์พระเวท หรือศาสตร์แห่งการเข้าใจพลังงานต่าง ๆ เนี่ย ปางสิทธวินายกะมีความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมาก
ยังไงคะ
พระองค์ถือเป็นเทพผู้ควบคุม หรือกระตุ้นพลังงานของอาชาจักระครับ หรือที่คนทั่วไปอาจจะเรียกว่าตาที่สามที่อยู่ตรงกลางหน้าผากระหว่างคิ้วเรานี่แหละ
อ๋อ ตาที่สาม
ครับ จักระนี้สำคัญมาก เพราะเป็นศูนย์กลางของปัญญาญาณหรือ intuition การหยั่งรู้สัญชาตญาณที่แม่นยำ แล้วก็ความสามารถในการแยกแยะสิ่งที่ถูกผิด ดีชั่ว จริงเท็จในระดับที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่คิดวิเคราะห์ตามข้อมูลข้างนอกอย่างเดียว
ตาที่สามศูนย์กลางการหยั่งรู้โดยตรงเลย แบบนี้การเชื่อมโยงกับสิทธวินายกะก็สมเหตุสมผลมากเลยสิคะ
ถูกต้องครับ และไม่แค่นั้นนะ ยังเชื่อมโยงอย่างยิ่งกับพลังของดาวพฤหัสบดีคุรุอีกด้วย ดาวพฤหัสนี่ใหญ่สุดในระบบสุริยะ แล้วในทางโหราศาสตร์ถือเป็นครูของเหล่าเทพ เป็นตัวแทนของศรัทธา ความเชื่อมั่นในคุณธรรม ความถูกต้องศีลธรรม ปัญญาขั้นสูง แล้วก็เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต
อืม หืม
นอกจากนี้ในทางสถาปัตยกรรมหรือพลังงานทิศอย่างวาสสุศาสตร์เนี่ยยังสัมพันธ์กับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรืออีสานโกนซึ่งถือเป็นทิศมงคลสูงสุดเลย เป็นทิศแห่งเทพเจ้า ปัญญาและการยกระดับจิตวิญญาณครับ
โอ้โห เชื่อมโยงทั้งจักระภายใน ดาวเคราะห์บนฟ้า แล้วก็ทิศทางในพื้นที่เลยนะคะ ครบวงจรเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิ การสวดมนต์ หรือการระลึกถึงองค์สิทธิวินัยกะเนี่ย จึงไม่ใช่แค่การขอพรแบบทั่วไป แต่มันคือการเชื้อเชิญพลังงานเหล่านี้เข้ามาปรับสมดุลในตัวเรา เป็นการเปิดรับการรวมกันอย่างกลมกลืนของศรัทธา พลังพฤหัส และสติปัญญา พลังอาชาจักระ เป็นการยกระดับจากสภาวะที่แค่เรียนรู้หรือจำข้อมูลได้ ซึ่งเป็นปัญญาขั้นพื้นฐานนะครับ ไปสู่สภาวะรู้แจ้ง หรือเกิดความเข้าใจอย่างแท้จริงในสัจธรรมเลยทีเดียว
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ เป็นการทำงานกับพลังงานภายในและภายนอกไปพร้อม ๆ กัน แล้วถ้าเราอยากจะเชื่อมต่อกับพลังงานนี้โดยตรง มีมนต์หรือบทสวดเฉพาะสำหรับปางสิทธิวินายกะไหมคะ
มีแน่นอนครับ แล้วก็เป็นมนต์ที่สั้นๆ แต่ทรงพลังมาก คือ โอมสิทธิวินายกายะนะมะ อ่านว่า โอมสิทธิวินายกายะนะมะหะ โอมสิทธิวินายกายะนะมะ
ครับ ความหมายก็ตรงไปตรงมาเลย คือ ขอนอบน้อมคารวะแด่พระสิทธิวินายกะ ผู้ประทานความสำเร็จ สิทธิ และผู้ทรงขจัดความสงสัย ความลังเลทั้งปวง
ครับ
แล้ววิธีการสวดล่ะคะ มีแนะนำไหมอืม
วิธีที่แนะนำให้ได้ผลดีนะครับ คือทำจิตใจให้สงบ นั่งในท่าสบายๆ แล้วก็เพ่งสมาธิไปที่จุดกึ่งกลางหน้าผาก หรือตำแหน่งอาจยาจักระของเรานี่แหละ พร้อมกับสวดมนต์บทนี้ซ้ำๆไปด้วยความตั้งใจ
อืม
เชื่อกันว่าการทำแบบนี้จะช่วยกระตุ้นความกระจ่างใสทางปัญญาทำให้เราเกิดความมั่นใจในตัวเอง และก็ที่สำคัญคือช่วยให้เรามองเห็นเป้าหมายที่แท้จริง หรือหน้าที่หรือกรรมที่เราควรทำในชีวิตได้ชัดเจนขึ้น เหมือนมีแสงสว่างนำทางจากข้างในครับ
ค่ะ ฟังดูดีมากๆเลย งั้นถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะคะ ว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย สิทธิวินายกะ ท่านต้องการสอนอะไรเรากันแน่คะ มันคือเรื่องอะไรเป็นหลัก
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องของความสมดุลครับ ซึ่งมันสะท้อนกลับไปแก้ปัญหาของเหล่าเทพในตอนต้นเรื่องได้ตรงจุดเลย ที่พวกท่านมีอำนาจ มีพิธี แต่ขาดปัญญา ขาดความตระหนักรู้ที่แท้จริง
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรนะคะ ที่เป็นหัวใจสำคัญ
สมดุลระหว่างปัญญากับศรัทธาครับคำสอนจากเรื่องราวและสัญลักษณ์ทั้งหมดเนี่ย มันชี้ให้เห็นภาพเลยว่า ถ้าเรามีแต่ปัญญาอย่างเดียว มีความรู้ความสามารถ ฉลาดมาก แต่ขาดศรัทธา
ขาดศรัทธาในอะไรคะ
ขาดศรัทธาในคุณงามความดี ขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน หรือขาดความเชื่อมั่นในหลักการที่สูงส่งกว่าตัวเอง ปัญญานั้นมันจะกลายพันธุ์เป็นความเย่อหยิ่งครับ ความทะนงตน คิดว่าตัวเองแน่ ตัวเองเก่ง ซึ่งสุดท้ายก็จะนำไปสู่ความผิดพลาด เหมือนที่ปางโมเรศวรต้องมาจัดการไปในยุคก่อนหน้านั้น
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วถ้ากลับกันล่ะคะ ถ้ามีแต่ศรัทธาแรงกล้ามากๆ แต่ปัญญาน้อยจะเป็นยังไงคะ
นั่นก็เป็นปัญหาอีกแบบครับ ถ้าเรามีแต่ศรัทธาที่แรงกล้ามากๆเลยเชื่อมั่นสุดๆ แต่ขาดปัญญาที่จะใช้วิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรอง ไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ศรัทธานั้นก็จะกลายเป็นความมืดบอด ความงมงาย
อืม
ถูกหลอก ถูกชักจูงไปในทางที่ผิดได้ง่ายทำอะไรผิดๆไปโดยไม่รู้ตัว เพราะมันไม่มีแสงสว่างของปัญญานำทาง เหมือนคนตาบอดที่เดินคลำทางไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนดาบสองคมจริง ๆ ทั้งปัญญาและศรัทธา ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งมากไป หรือขาดอีกอย่างไป ก็อาจจะสร้างปัญหาได้ทั้งนั้นเลย
ถูกต้องที่สุดครับ ดังนั้นสาระสำคัญที่สุดที่สิทธวินายกะ เป็นตัวแทนก็คือ ต้องมีการรวมกันอย่างสมดุลของทั้งสองสิ่งนี้ คือต้องมีทั้งปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง แยกแยะถูกผิดได้ และต้องมีทั้งศรัทธาที่มั่นคงในคุณธรรมความดีงาม มีความนอบน้อมต่อสัจธรรม
ต้องมีทั้งคู่และต้องสมดุลกัน
ใช่ครับ เมื่อสองสิ่งนี้สมดุลกันอย่างลงตัวแล้วเท่านั้น ถึงจะนำไปสู่สิทธิที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางวัตถุนะ แต่หมายถึงความสมบูรณ์แบบในการกระทำอันศักดิ์สิทธิ์ หรือการทำหน้าที่ของตนในโลกนี้ได้อย่างถูกต้อง ดีงาม และเกิดประโยชน์สูงสุด นี่คือบทเรียนล้ำค่าที่เหล่าเทพได้รับ และเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรนำมาพิจารณาในชีวิตเราด้วยครับ
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากค่ะทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมปางสิทธวินายะ ถึงมีความสำคัญในการนำความสมดุลกลับคืนมา ไม่ใช่แค่กับจักรวาลในตำนาน แต่กับจิตใจและการดำเนินชีวิตของเราทุกคนด้วยนะคะ จากที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดเกี่ยวกับสิทธวินายะ ทั้งเรื่องปัญญาศรัทธา แล้วก็ความสำเร็จที่เกิดจากความสมดุลเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดส่งท้ายขึ้นมาเหมือนกันค่ะว่า ในโลกปัจจุบันของเราที่มันซับซ้อนมากๆ เต็มไปด้วยข้อมูล ข่าวสาร ความคิดเห็นหลากหลาย แล้วก็ความท้าทายต่างๆ เนี่ย
ครับ
เราแต่ละคนจะนำหลักการเรื่องการสร้างสมดุลระหว่างศรัทธาของเราเอง ซึ่งอาจจะเป็นความเชื่อมั่นในเป้าหมายส่วนตัว ความดีงาม หลักการที่เรายึดถือ หรือแม้แต่สัญชาตญาณของเราเองเนี่ย กับปัญญา คือการใช้เหตุผล การวิเคราะห์ข้อมูล การเรียนรู้ มาปรับใช้อย่างไรดีคะ ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ หรือในการเผชิญหน้ากับปัญหาความสับสนวุ่นวายในชีวิตประจำวันของเราได้บ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันดึงเรื่องในอดีตมาเชื่อมกับชีวิตจริงของเราได้เลย ซึ่งการทำความเข้าใจความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งอย่างที่เราคุยกันมา โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับพลังงานตามหลักโหราศาสตร์พระเวทในปางสิทธวินายกะเนี่ยนะครับ
ค่ะ เช่นเรื่องดาวพฤหัส ดาวพุธ
ใช่ครับ พลังของดาวพฤหัสบดี ตัวแทนศรัทธา คุณธรรม เป้าหมาย และดาวพุธ ตัวแทนปัญญา การสื่อสาร การปรับตัว ที่มันสัมพันธ์กับปางนี้ ก็อาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจแนวโน้ม หรือศักยภาพเฉพาะตัวของเราได้มากขึ้นนะครับ
อ๋อ เข้าใจตัวเองมากขึ้น
ครับ การรู้ว่าพลังงานด้านไหนเราเด่น ด้านไหนอาจจะต้องเสริมหน่อย ก็อาจจะช่วยให้เราหาจุดสมดุลที่เหมาะสมกับตัวเอง ในการผสานศรัทธาและปัญญาในแบบของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ
น่าสนใจค่ะ การเข้าใจตัวเองผ่านมุมมองโหราศาสตร์ก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นได้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจอยากทราบข้อมูลเชิงลึกในดวงชะตาของตัวเอง เพื่อนำไปใช้วางแนวทางชีวิตให้ดีขึ้น ลดความผิดพลาดหรือหาจุดสมดุลที่ว่านี้ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองคิวเพื่อปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เดวีอาสนะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโตรอาซานา ดอท คอม ค่ะ